จากความเดิมตอนที่แล้ว ทุกคนได้เข้าถึงความลับที่แฝงอยู่ในอาร์ติแฟกต์ทั้ง 5 ช่อง รวมไปถึงได้รู้จักกับเทพ Phanes เทพเวลา เทพอวกาศ เทพแห่งชีวิต และเทพแห่งความตาย กันไปคร่าวๆแล้ว และการมาถึงของกิจกรรมเกาะแอปเปิลเวอร์ชั่น 2.8 การพักร้อนและการผจญภัยของนักเดินทาง ร่วมไปกับเพื่อนอีก 4 คน คาซึฮะ โมนา Fischl และ Xinyan แต่ด้วยผลกระทบของอุปกรณ์มายาของฟาทุยทำให้เกาะทั้ง 4 แสดงให้เราได้รู้จักกับพวกเขามากขึ้นผ่านการผจญภัยในครั้งนี้ แต่สิ่งที่กิจกรรมนี้ได้เปิดเผยออกมาด้วย คือมิติมายาดังกล่าว ของทั้ง 4 เกาะนี้ คือภาพสะท้อนตัวตนสีร่างเงาของเทพ Phanes ต้องขอเกริ่นก่อนว่า ภาพสะท้อนดังกล่าวเป็นเพียงตัวตนคร่าวๆที่มีความเหมือนหรือคล้ายคลึงกันเท่านั้น ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เช่น นิสัย ความชอบ ลักษณะการพูด ถ้าให้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้น ผมขอยกตัวอย่างดังนี้ เทพลม เวนติ แต่ก่อนเป็นผู้สายลม ไม่มีร่างเป็นมนุษย์ แต่ได้ยืมร่างเพื่อนที่สู้ในสงครามอาคอน กับเทพแห่งพายุมาใช้ ทำให้เทพลมมีรูปลักษณ์เป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ร่างของเพื่อนเขาก็เปรียบเสมือน ภาพสะท้อนของตัวตน พูดสายลมเวนติ ที่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน เทพหินในร่างมังกรในสงครามอาคอนที่ไม่มีความอ่อนโยนในอดีต แต่ปัจจุบันมาอยู่ในร่างมนุษย์และมีความอ่อนโยน ความคล้ายคลึงบางอย่างก็ชวนให้นึกถึงตัวตนราชาแห่งหินในอดีตว่าปู่จงในร่างมนุษย์ยังคงหลงเหลือภาพสะท้อนบางอย่างให้เห็นว่าปู่จงในอดีตและปัจจุบันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากนัก เพราะเขายังคงเฝ้ามองเมืองหินอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเดินเล่นในเมืองเวลาว่างไม่พกโมลาทำให้ชวนนึกถึงราชาแห่งหินในร่างมังกรที่โบยบินและยังคงเสกโมราได้เมื่อครั้งในอดีต เทพสายฟ้าไรเดนเอผู้เป็นน้องของเทพเจ้าสายฟ้ารุ่นแรก ไรเดนเอก็เป็นภาพสะท้อนของไรเดนมาโกโตะ เพราะความคล้ายคลึงกันระหว่างพี่น้อง ต่อให้เราจะได้ยินเสียงของไรเดนมาโกโตะเพียงอย่างเดียว และไม่ได้เห็นตัวตนของเธอ แต่ก็สามารถมองความคล้ายคลึงที่มีอยู่ในตัวไรเดนเอได้ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ที่มาที่ทำให้รู้ว่าเกาะแอปเปิลเผยภาพสะท้อนของร่างเงาคือเกาะแอปเปิลตั้งอยู่บริเวณทางตะวันออกของเมืองมอนสเตดหรือเมืองลม ซึ่งบริเวณดังกล่าวถูกคั่นไว้ด้วยเกาะนาฬิกาและเกาะจันเซียวสไปรัลอบิส ทำให้เกิดเรื่องน่าสนใจขึ้นมาว่าร่างเงามี4มีเทพเวลา1และอีก3ร่างเงา ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับ3เทพีดวงจันทร์ก็เป็นได้ บวกกับเกาะโมนามีอุปกรณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการย้อนกลับของเวลาด้วยแล้วด้วยทำให้หยุดคิดไม่ได้เลยว่าเกาะแอปเปิลเนี่ยน่าจะเป็นเกาะส่วนตัวของสี่ร่างเงาในยุค Phanes ก็เป็นได้ และเกนชินก็มีการอ้างอิงตำนานเทพเจ้าจากหลายตำนาน แต่ที่โด่งดังที่สุดคือตำนานเรือโนอาอาร์คในหนังสือก็ได้กล่าวไว้ว่าปีแห่งการเปิดเรืออาร์ค ถ้าย้อนกลับไปในยุคอดัมกับอีฟ จะมีตำนานเล่าขานกันว่าผลไม้ที่พระเจ้าทรงห้ามไม่ให้อดัมกับอีฟกิน นั้นเป็นผลไม้แห่งความรู้และปัญญาอย่างหนึ่ง งั้นก็อาจจะเป็นผลแอปเปิลทองคำตามชื่อหมู่เกาะเลยอะสิ ก็คงจะบอกแบบนั้นไม่ได้สักทีเดียว เพราะผลไม้ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์จะมีองุ่นและมะกอก ซึ่งถ้าคุณค้นหาเกี่ยวกับต้นมะกอกฝรั่งคุณจะพบชื่ออีกแบบตามนี้เลยครับผม ก็เป็นความรู้เสริมเล็กน้อยนะครับ ทีนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเกาะไหนเป็นตัวตนของร่างเงาใด จัดไปครับผม เกาะพุดดิ้งหรือเกาะของคาซึฮะ อ้างอิงจากความสัมพันธ์เวลากับลมก่อนเลย ตอนเราทำ quest เกาะนาฬิกา มันจะมีกระแสลมรอบเกาะแบบนี้ ซึ่งคล้ายกับ skill ultimate ของคาซึฮะ สายลมนับพันแห่งกาลเวลา กระแสลม กระแสเวลา การหมุนวนของเข็มนาฬิกา การหมุนวนของลม นาฬิกาทราย กรวยกาลเวลา กระถางบอนไซหิน แสดงถึงตัวตนของเทพเวลาว่า เกี่ยวข้องกับการตกแต่งสวน ต้นไม้ หิน และ ตกแต่งกระถางบอนไซ แล้วในหนังสืออดีตของตะวันและจันทราเขียนไว้ว่า 400 ปีหลังการคาบกิ่ง ราชาองค์แรกผู้นั้นพร้อมกับเงาร่างหนึ่งของเขา ได้ร่วมกันสร้างนก สัตว์สี่เท้า และปลา พวกเขายังได้ร่วมกันสร้างต้นไม้ ดอกไม้และใบหญ้า สุดท้ายพวกเขาได้สร้างมนุษย์ขึ้น และคำอุปมาต่อจากนี้ จะเป็นเหตุการณ์หลังจากสงครามกับบัลลังก์ที่สองจบลง คำอุปมาของต้นไม้ คนสวนของราชา และผู้ต้นไม้ได้มีความรักต่อกัน แต่ราชาประสงค์จะซ่อมแซมคานศาลาและต้องการโค่นต้นไม้ดังกล่าว ราชาเป็นร่างจำแลงของราชาองค์แรกผู้นั้น คนสวนไม่สามารถขัดคำสั่งราชา ทำได้แค่ภาวนาต่อนักบวช นักบวชคือร่างจำแลงของโตโกโยอากามิ นักบวช สงสารคนสวน จึงบอกให้ ไปหักกิ่งต้นไม้จิตวิญญาณมา แล้วโค่นตามคำสั่ง แล้วนักบวชกล่าวว่า จงนำกิ่งไปปลูก แต่คนสวนบอกว่ามันต้องใช้เวลาโต500 ปี นักบวชจึงบอกว่าหนึ่งความคิดพิชิตทุกสิ่ง ดังนั้น คนสวนจึงปลูกมันและโตเป็นต้นใหม่ในทันที เพราะเทพแห่งกาลเวลานั้นสามารถนำช่วงเวลานี้ของเมล็ดพันธุ์ไปสู่อดีตและอนาคตได้ ทั้งหมดจะตีความได้ว่า ราชาคือหนึ่งในร่างเงาของเทพ Phanes ที่เหลืออยู่ และต้องการซ่อมทวีปเตแวตที่พังยับเยินด้วยพลังของต้นเลไล คนสวน ของราชาคือเทพแห่งกาลเวลาที่รักต้นไม้เลไลเป็นอย่างมาก แต่ขัดคำสั่งไม่ได้ คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี จึงได้ขอความเห็นจากนักบวชที่เป็นตัวแทนของตนเอง จึงได้คำตอบว่า ให้หักกิ่งมาปลูก แต่มันใช้เวลา500 ปีในการโต นักบวช ก็บอกว่าพลังของท่านจะแก้ไขปัญหานี้ได้ ก็คือการใช้พลังเวลานำกิ่งไม้ไปปลูกในอดีตนั่นเอง เป็นที่ทราบกันดีว่าต้นไม้เล
I often travel during storms,
ไลจะมีความ
which means my eyes are often blinded by the rain.
แข็งเหมือนหิน ดังนั้น
Many times, I couldn't even see what was right in front of me.
กระถางบอนไซหิน จึงสะท้อน ตัวตนของเทพเวลาในส่วนนี้ออกมา และไม่ใช่แค่นั้น ตัวคาซึฮะเอง
One day, I finally reached the top of the mountain.
ก็เป็นภาพ สะท้อนตัวตนของเทพเวลาด้วย เช่นกัน
I looked out with the clouds beneath my feet and only the gentle breeze murmuring in my ears.
แต่ก็ไม่ทั้งหมด เพราะในหนังสือ เรียกเทพเวลาว่าเธอ
The highest mountain is a clear and enlightened heart.
แต่นิสัยลักษณะการพูด และอื่นๆ อาจจะมี ความคล้ายคลึงกับคาซึฮะอยู่ไม่มากก็น้อย
Here there is no self, no hatred, no regrets,
แต่ประเด็นคือชื่อของเกาะดันเป็นชื่อขนมหวานนะสิ
no desires.
แปลว่า
Let's embark on a journey,
เทพแห่ง กาลเวลาอาจจะชอบเรื่องการกินเป็นพิเศษก็ได้นะ
for I am the breeze. We will meet again, no matter how far along the road.
เมื่อ อ้างอิงได้หนึ่งเกาะแล้ว เกาะ ที่เหลือ
Life has just begun, and maybe the whole world can be my home.
หลัง จากนี้ก็ไม่ยาก แล้วแหละ เกาะต่อไปคือเกาะโบรเคน หรือเกาะของซินหยาง ซินหยางเป็นภาพสะท้อนของเทพอะไร อันนี้ง่ายมาก บนเกาะมีเสียงดนตรีและมิติมายากลไกปริศนาที่เป็นตัวตนของซินหยาง และรูปลักษณ์ของกลไกเป็นรูปดอกไม้ ทั้งเกาะมีความเกี่ยวข้องกับดนตรีสายน้ำแห่งการหล่อเลี้ยง และดอกไม้แห่งจิตวิญญาณ ตัวตนของซินหยางจึงเป็นภาพสะท้อนของเทพแห่งชีวิตและการถือกำเนิดนั่นเอง ชีวิตที่อิสระเป็นตัวของตัวเอง ชีวิตที่ต้องไปให้สุดดังตัวตนสาวน้อย rock and roll เกาะต่อไปคือเกาะทวินนิ่งหรือเกาะของน้องฟิชเชล อันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปอีกเพราะ
I shall create my dream kingdom.
ฟิชเธอเรียกตนเองว่าเจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์
I'll carve mountains and oceans and erect castles and towns.
และ ออช กับเหล่าเรเว่นก็บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นขนนกแน่นอนไม่ต้องสืบ
Please be real, for we are greater than this world.
ตัวตน ของเทพเจ้าแห่งความ ตาย นี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่ม เติม เพราะมันแสดงออกมา
For our magnificent kingdom
ตรงๆในความเป็นตัวตนของน้องฟิชแล้วนั่นเอง
is a small and forbidden paradise.
เผลอๆชุดอาจจะคล้ายๆกันด้วยนะ
Mountains and seas
เกาะต่อ ไปคือเกาะมินาซีออส
all the way to the night sky, where it turned into a star.
หรือเกาะของโมนา เหลืออีกอัน
Its brilliance was so dazzling that it illuminated everywhere.
เดียวแล้วก็ คือเทพอวกาศหรือพื้นที่นั่นแหละ ตัว ตนของโม
It allowed all those that could see to follow its light through the dark night,
นา ก็ได้ สะท้อนภาพ ของเทพองค์ นี้ออกมาว่าเกี่ยวข้องกับอวกาศ
to sail through the seas under the guidance of the stars.
ดวงดาว
It was born in wisdom,
ท้องฟ้า และสัญลักษณ์ต่างๆที่เกี่ยว
but trapped in ignorance. It has never voiced a complaint.
ข้องกับ เกาะโมนานี้ ก็บ่งบอกชัดเจนถึงดวงดาว
This is its destiny, guiding people to see their destinies
ตรงอาร์ติแฟกต์ ช่องแก้วนั่นเอง
is the very meaning of its existence.
อ้าวไพมอน เฮ้คิดไม่ถึงเลยสิฉันก็คือโชคชะตาแห่งการพบเจอที่พิเศษที่สุด เดี๋ยวก็ต้องออกเดินทางไปสุเมรุแล้ว ฉันจะยังคงเป็นผู้นำทางที่ดีที่สุด และเพื่อนเธอตลอดไปนะ ขอบคุณนะไพมอน การเดินทางเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปสุเมรุแล้วหรือยัง เตรียมพร้อมแล้ว ปลดล็อกโชคชะตาแห่งการพบเจอทั้งหมดแล้วล่ะ แต่ว่าฉันต่างหากที่เป็นโชคชะตา แห่งการพบเจอครั้งยิ่งใหญ่ และพิเศษที่สุดในการเดินทางของเธอนะปิดซีซั่นหนึ่งของเกนชิน อย่างเป็นทางการ เจอกันที่เมืองไม้สเมรุนะทุกคน บ๊ายบายนะ
Savannah.